หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สอนเรื่องคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าและการจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
บัดนี้ท่านทั้งหลาย ได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว อันดับแรกที่สุดขอท่านทั้งหลายอย่าลืมรวบรวมกำลังใจ ให้เป็นสมาธิ ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก พื้นฐานใหญ่จริงๆก็คือรักษาจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิที่จะเพิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายก็คืออานาปานุสติกรรมฐาน หลังจากนั้นก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พิจารณาหรือว่าภาวนาตามอัธยาศัยตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น ความจริงความรู้ทั้งหมดนี้สำนักของเรารู้กันครบถ้วน ก็ขอให้ปฏิบัติตามอัธยาศัย เพราะว่าถ้าจะจี้จุดไปว่าจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เหมือนกันทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าในสำนักของเราอัธยาศัยด้วยการเข้าเข้าไปการก้าวเข้าไปสู่ธรรมะ ย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันอันนี้ผมทราบ บางท่านก็มีกำลังใจสูงเกินกว่าที่ผมคาดไว้ก็มี แต่บางท่านก็ต่ำเกินไปไม่มีอะไรเลยก็มี ยังอยู่ในสภาพโลเลก็มีมาก ไอ้ที่ดีจริงๆก็มีมากฉะนั้นขอทุกท่านได้โปรดทราบ ว่าเจตนาของผม ไม่มีการอคติใดๆทั้งหมดมีความต้องการอย่างเดียวให้ทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงไม่ได้เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าบางคราว บางคืนที่มาอธิบายท่านฟังนี่บางทีเกือบจะลุกไม่ไหวก็มี ถ้าเป็นคนปากเบาสักหน่อยก็อาจจะถึงกับครางก็มี แต่ถึงอะไรก็ดีได้อาศัยเจตนาดีนี่ไม่ใช่โอ้อวด หวังดีกับพวกท่านมานั่งแนะนำกันอยู่ทุกวัน ก็มีความประสงค์อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านหลายมีกำลังใจบริสุทธิ์ผุดผ่องตามกำลังที่จะพึงทำได้ การที่จะมีกำลังใจสูงและมีกำลังใจต่ำได้ธรรมะสูงธรรมะต่ำอันนี้ผมไม่โทษไม่ลงโทษท่าน ก็ถือว่าเป็นกำลังของจิตที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง บางทีกำลังที่เป็นอกุศลเข้ามาครอบงำมากจิตเราก็เผลอไป ถ้ากำลังใจที่เป็นอกุศลเดิมเข้ามาสนับสนุนอารมณ์มันก็ดีเร็ว การดีเร็วหรือดีช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะพ้นวิสัยที่ท่านทั้งหลายจะพึงทำจะพึงเป็นคนดี โดยจริยาทั่วไปแล้วพระของเราก็รู้สึกว่ามีความดีอยู่มาก ปฏิบัติในหน้าที่ในสมณกิจได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางท่านจะมีจิตเข้าถึงไม่ถึงอริยมรรคอริยผล แต่ว่าทำตนเป็นกัลยาณชนบ้างสาธุชนบ้างทำภาระธุระทุกอย่างนี่ก็จัดเป็นความดีเป็นกรณีพิเศษ ฉะนั้นความดีส่วนใดที่มีอยู่แล้วให้รักษากำลังความดีกันวันนั้นไว้ให้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ความดีจะได้ไม่เสื่อม แต่ความจริงคนที่จะดีจริงๆจะได้มรรคได้ผลนั่นหนึ่ง ต้องเป็นคนรับคำสั่งและคำนำแนะนำและคำนัดหมายกับเพื่อนฝูงก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีเพียงครั้งเดียวทำตลอดชีวิต นั่นจิตจึงเข้าถึงความดีได้ต่อจากนี้ไปผมก็จะเล่าเรื่องของท่านผู้เฒ่า เรื่องของท่านผู้เฒ่าต่อไปนี้ผมขอเล่าตะลุย ตามแบบฉบับที่ท่านบันทึกไว้ ถ้าส่วนใดที่จะเห็นว่าไม่เข้าใจก็จะอธิบายให้ฟังเพียงเล็กน้อย เพราะถือว่าไม่เป็นคำสอนโดยตรง เป็นเพียงเอาประวัติของท่านที่เรียกว่าไม่ไกลนักจากชีวิตของเรา จะเพิ่งเห็นท่านได้มาเล่าสู่กันฟังตามปฏิปทาที่ท่านฝึกมา เพราะว่าท่านฝึกมานี่ท่านต้องช่วยตัวเองจริงๆเพราะครูบาอาจารย์ตายไปหมด ในขณะที่ครูบาอาจารย์ยังอยู่มีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่สามารถจะความดีเป็นกรณีพิเศษได้ แต่ถ้าว่าในสมัยนั้นก็สามารถ <coughs> ทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหก <coughs> ทำห้าในอภิญญาหกได้สมาบัติแปดแต่ว่าในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิ ยังไม่มีโอกาสได้บรรลุมรรคผลต่อมาเมื่อครูบาอาจารย์ท่านมรณภาพไปแล้ว มีกำลังใจเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวจึงตั้งใจกลับมาเพื่อไปสาวกภูมิ วันนี้ผมขอเล่าย้อนนิดหนึ่ง จะเล่าตามบันทึกเลย จะไม่อธิบายให้กว้างขวางเพราะความรู้ของพวกเราเลยไปแล้ว ความรู้ของเรานี่ท่วมตัวถ้าเจ้าจิตคิดนิดหนึ่งเท่านั้น ก็จะสามารถเข้าใจได้ เพราะนั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้นนิดหนึ่ง ไม่อะไรล่ะ ท่านบอกว่าในสมัยหนึ่ง มีคนเข้ามาหาท่าน แล้วก็ส่งหนังสือก็ให้เวลานั้นเป็นเวลาค่ำ ท่านบอกว่าค่ำๆอย่างนี้อ่านหนังสือไม่ออก จะต้องจุดไฟ แล้วก็ใช้กระแสไฟอ่านเพราะต้องเวลากลางคืน ก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านเจริญพระกรรมฐานก็ใช้กำลังของ อะไรดีนะอภิญญาดีกว่า ถูกต้อง ใช้กำลังของอภิญญา ยกจิตโดยใช้มโนมยิทธิไม่ใช่อภิญญาใหญ่ ขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาที่จุฬามณีเจดีย์สถาน พอไปถึงก็กราบองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็เงยหน้าขึ้น ท่านก็บอกว่าตามธรรมดาพระนี่ ถึงแม้ว่าไม่มีแสงไฟก็ควรจะอ่านหนังสือออก ท่านตามบันทึกของท่านก็ถามว่าทำยังไงจะอ่านออกพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านบอกว่าที่ประจุกยานของเธอมีแล้วแต่อาศัยที่เป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาเดิม ที่ประจุกยานจึงไม่แจ่มใสเหมือนพระอริยเจ้า ฉะนั้นเพื่อให้ความแจ่มใสเกิดขึ้นเห็นภาพชัดควรปฏิบัติแบบนี้ ควรใช้คาถานี้ไปภาวนาจนเป็นฌานสมาบัติเรื่องฌานนั้นเป็นเรื่องเล็ก ท่านบอกว่าจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็เป็นฌานทันทีก็มีการคล่องอยู่แล้ว คาถาก็เห็นจะเป็นมงกุฎพระเจ้าท่านบอกว่าอย่างนี้ ว่าอิติปิโส อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธมาเนอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ท่านกล่าวว่าคาถานี้ถ้าไปเรียนและภาวนาทำให้เป็นฌาน แล้วก็นิมิตต่างๆจะมีอาการแจ่มใส คนที่ตาไม่ดีก็อ่านหนังสือออกได้ และเวลามืดๆก็สามารถจะหามองเห็นหนังสือได้และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตามความประสงค์ ถ้าใช้คาถานี้เป็นฌานใช่ไหมอย่างนั้น เป็นอันว่า ท่านย้ำมาว่าไอ้มืดๆมันก็อ่านหนังสือออก แล้วท่านบอกว่าท่านก็มาทำ มันก็มันนานใช้เวลาเพียงครู่เดียวจิตก็เข้าถึงฌานสี่ ทรงฌานสี่สบายๆก็เลยว่ากันถึงฌานแปด ถึงฌานแปดสบายก็หลบลงมาฌานสี่ในรูปฌาน ทำไปทำมาก็เลยลองหลับตาอ่านหนังสือก็เห็นอ่านออก แต่ว่าวิธีนี้ท่านบอกว่าจะใช้ทั่วไปไม่ได้ เอาไว้แต่เมื่อเวลามันจำเป็นถ้าจำเป็นจริงๆไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องหยิบหนังสือมา แต่เพียงนึกว่าจะอ่านหนังสือมันก็มีความเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นเขาว่ายังไง วงเล็บของท่านมีไปบอกว่าใครอ่านไว้แล้วถ้าทำได้จงอย่าทำตนเป็นผู้วิเศษ ถ้าเวลาอ่านหนังสือต่อหน้าคน ถ้ามันอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช้ไฟใช้แว่นส่อง ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็เอาจิตดับจากภาพหนังสือนั้นเสียใช้ใจอย่างเดียวก็จะอ่านหนังสือออก นี่เป็นวิธีปฏิบัติของท่าน และท่านก็เล่าต่อไปวันนี้ผมจะต่อไปนี่ผมจะว่าย่อๆตามแบบของท่าน แต่อะไรที่ไม่เข้าใจหน่อยท่านจะอธิบายสักนิดหน่อย ต่อมาท่านกล่าวว่า ท่านได้เจริญอะไรล่ะ รูปพระพุทธอารมณ์ อ๋อ ต่อมาท่านเจริญพระพุทธคุณทั้งบท พระพุทธคุณทั้งบทก็คืออิติปิโสภควาหมดเลย ความจริงท่านว่าทั้งบท ท่านบอกว่าพุทธคุณทั้งบทนี่ก็ไม่ถูก ผมค้านนะ ถ้าบันทึกว่าอย่างนี้ ท่านบอกว่าท่านเล่นอิติปิโสทั้งบทมันสบายใจดีจนกระทั่งจิตเป็นฌานสี่แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นสุข จนกระทั่งถือพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ว่าอิติปิโสไปด้วยอาจิตจับพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปด้วย แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นท่านอธิบายไว้ท่านว่ายังไง ถ้าว่าอย่างนั้น ท่านบอกทำไปว่าคาถาสั้นก็ทำเป็นฌานได้คาถายาวก็ทำเป็นฌานได้อิติปิโสทั้งบทก็ทำเป็นฌานได้ไม่เห็นจะมีอะไรสำคัญ ถ้าใจมันเป็นฌานเสร็จแล้ว ฟังของท่านไว้นะ ถ้าความรู้ต่างๆในของท่านเรียนกันมาแล้วนี่ผมก็ว่าตามแบบก็จะเล่าให้ฟัง ตอนไหนที่มันสมควรสำหรับท่านท่านก็ไปใช้ตอนไหนที่ไม่สมควรก็ไม่ต้องไปใช้ ต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้พบองค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงตรัสว่าสัมภเกสี สำหรับเพื่ออภิญญาที่เธอได้เวลาที่เธอจะใช้ ก็ต้องจับกสิณอันนั้นจับกสิณอันนี้ใช้จิตอย่างนี้มันก็ช้าไปหน่อย แต่ความจริงเขาใช้อภิญญากันจริงๆเขาจับอารมณ์กสิณเรียกว่าเขาจับอภิญญารวม คำว่าอภิญญารวมเนี่ยนึกถึงอภิญญาสมาบัติ คือนึกถึงอารมณ์กสิณทั้งหมดว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ใช้บทภาวนาย่อๆว่าโสตตภิญญา ให้ทำเพียงเท่านี้เวลาภาวนาให้กำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วก็ทิ้งนิมิตเสีย ไม่ต้องไปใช้นิมิตในกสิณ ใช้โสตตปัญญาอย่างเดียวคือจับกำหนดลมหายใจเข้าออกให้ถึงที่สุดคือฌานสี่ เท่านี้อภิญญาทุกอย่างก็จะรวมตัวเราจะใช้ได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องเลือกกสิณอะไรทั้งหมด ตามบันทึกท่านของท่านก็มาทำแล้วก็สบายใจ อภิญญาต่างๆมันก็รวมตัวเวลาจะใช้อภิญญาก็ใช้โสตตปัญญา อย่าลืมนะโสตตปัญญาเป็นคำภาวนาเท่านี้ ตามบันทึกนี้ผมไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่าสงวนลิขสิทธิ์ ในเมื่อท่านไม่สงวนลิขสิทธิ์ท่านก็สามารถทำได้ทุกคนถ้าจิตของท่านแต่ว่าอย่าลืมนะ ว่าท่านเจ้าของนี่ทรงสมาบัติ8ในเมื่อจิตทรงสมาบัติ8จะคว้าอะไรขึ้นมามันก็ได้ทันทีไม่เสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาที ถ้าเราไม่มีญาณมีฌานไม่ถึงสมาบัติ8เราก็ทำตามกำลังของเรา จะทำได้ไม่เท่าท่านแต่ว่าทำไปใกล้ๆท่านค่อยๆทำไปก็ใกล้เข้าไปทุกทีมันก็ใช้ได้เหมือนกัน ของสิ่งนี้รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนำไปใช้แกบอกว่ามีผลดีมาก เอาละเรื่องนี้เขาผ่านไป ในนั้นบอกว่าท่านเขียนว่าอะไร พระนิพพานนิมิต ตอนนี้ท่านกล่าวว่าเมื่อท่านขึ้นไปในพระจุลามุนีเจดีย์สถาน พบองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ทรงโปรดบอกว่าเธอนี่ควรจะเอาจิตจับพระนิพพานได้แล้ว และควรถือนิพพานนิมิตเป็นสำคัญ นี่ความจริงผมย้อนต้นมานิดหนึ่ง ตอนก่อนผมพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นอริยสัจเห็นว่ามีความสำคัญก็เลยเล่าสู่กันฟัง ท่านบอกให้พิจารณาใช้นิพพานนิมิตเนี่ยท่านให้ภาวนาอย่างนี้ นิมิตจิตตะขอโทษนิมิตจิตตินิมิตจิตตา นิพพานจิตตินิพพานจิตตา ให้ภาวนาถือพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้จิตจะมีการผูกพันพระนิพพานเป็นอารมณ์มากขึ้น แล้วก็กำลังใจของเธอจะไม่คลาดจากนิพพาน เมื่อกำลังใจของเธอจะไม่คลาดจากนิพพานเมื่อเธอตัดพุทธภูมิมาแล้วต้องการเป็นพุทธสาวก ความสำเร็จของเธอจะไม่ก้าวล่วงเกินปีนี้ไป จงกลับไปจับอารมณ์นี้ให้เป็นฌานสมาบัติ ความจริงท่านวงเล็บบอกไม่เห็นจะยาก เมื่อจำคาถามันแล้วในขณะนั้นก็ตั้งจิตภาวนาเพื่อทำอารมณ์มาตั้งแต่ยังไม่เอาจิตเข้าร่าง เมื่อทิศมานกายมันยังลอยไปสู่ภพต่างๆก็ใช้อารมณ์นี้เรื่อยไปจิตใจก็จับพระนิพพานเห็นภาพพระนิพพานใสแจ๋ว ก็มีความมั่นใจว่าแน่แล้วนั่นคือพระนิพพาน ยังไงยังไงเราตายชาตินี้เราต้องพระนิพพานให้ได้ เรื่องร่างกายเรื่องทรัพย์สินไม่มีความหมายสำหรับเรา นี่เป็นอารมณ์ ต่อมาตามบันทึกของท่านก็ว่ามาอีกว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ให้คาถาปราโมทย์ โดย ทรงปรารภว่า ต่อไปเมื่อเธอภาวนาคาถาปราโมทย์นี้แล้วอะไรทุกอย่างจะเห็นชัดเจนแจ่มใส ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเธอในเวลานี้ดูนิมิตอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามเป็นคลุมเครือไปหมด ถ้าใช้คาถาบทนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสว่างแจ่มใสเหมือนกับ พระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงแต่ความจริงอารมณ์แจ่มใสประเภทนี้ตามแบบ จะต้องมีสำหรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ถ้าว่าในตอนนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านมาอย่างนั้นท่านไปเฝ้ามา นี่เราก็ว่ากันตามบันทึกของท่านนะจะมาโมเมโปเปตานาอะไรกับผมไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าใครทำได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปใครได้มโนมยิทธิก็ลองสอบกันเอา เพราะมโนมยิทธิเป็นเครื่องสอบความรู้ทางพุทธศาสนาแล้วการปฏิบัตินี่ก็ความจริงมันก็เรื่องของใครของมันเหมือนกัน จะทำเหมือนกันทุกอย่างนั้นมันไม่ได้ ท่านก็มาว่ากับอย่างนี้ต่อไปดีกว่าว่าคาถาปราโมทย์ที่ทำให้สมาธิจิตจะมีทิพยคุยานแจ่มใส จะจำภาพเห็นภาพนิมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันคือพระอาทิตย์เวลาเที่ยง ท่านว่าไว้ไงนิดอ่านหน่อยสิ ว่าโดยสร้างนิมิตเปรียบเทียบปรากฏ ผล ว่าภาพนิมิตและการตรวจสอบใดๆจะชัดเจนขึ้นจะมีภาพแจ่มใสขึ้นมาอย่างนั้น สำหรับคาถาภาวนานี้ท่านให้ภาวนาว่าปราโมทย์เฉยๆได้จับลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน แล้วก็ภาวนาว่าปราโมทย์ปราโมทย์ และหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงสอนให้เจริญในอริยสัจ ตามที่อธิบายมาแล้ว ตอนนี้ผมไม่อธิบายแล้วผมจะเล่าตะลุยดีไม่ดีคืออธิบายไปชาวบ้านชาวเมืองเสียสตางค์กันมาก อยากจะรู้เรื่องรู้ราวของพระองค์นี้ก็นั่งฟังคำอธิบายซะจนเบื่อเสียสตางค์หลายเกษตรที่ผมไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากให้ชาวบ้านเสียสตางค์มาก ทีนี้ก็มาว่าต่อไปหลังจากอริยสัจ ท่านก็บอกว่าในการต่อไป ในการต่อมาอีกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญพรหมวิหารสี่ เอาละสิ โดยแจ้งว่าจะทำให้การรู้การเห็นต่างๆชัดเจนดีขึ้น จำให้ดีนะ ว่าท่านที่ได้ทิพยจักขุญาณแล้วก็ดี ท่านที่ได้มโนมยิทธิแล้วก็ดี ที่มีอารมณ์ไม่แจ่มใสเห็นอะไรไม่ชัดไม่เจน ว่ากันตามลำดับมาท่านก็บอกว่าถ้าใช้พรหมวิหารสี่ แล้วก็นิมิตต่างๆถ้าจิตเราทรงพรหมวิหารสี่จริงๆและความจริงพรหมวิหารสี่นี้เป็นอารมณ์เยือกเย็น ทำอารมณ์ให้ผ่องใสได้ง่ายจริงๆเป็นของไม่ยาก แล้วก็ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านตั้งกระทู้ถามคือพระพุทธเจ้าเอง ท่านตั้งกระทู้ถามก็สอนแบบถามว่าการเจริญเมตตานั้นเขาทำกันยังไง นะท่านก็แก้ของท่านเองว่าการเจริญเมตตาต้องหนึ่งไม่โกรธ แล้วก็สองไม่ผูกโกรธ ภายหลังต่อมาอีกท่านสอนให้เจริญอสุภกรรมฐานและมรณานุสติกรรมฐาน ว่าเมื่อจิตทรงพรหมวิหารสี่แล้ว ก็ต้องเจริญอสุภกรรมฐานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรสวย แล้วก็เจริญมรณานุสติกรรมฐานหมายถึงว่ารู้สึกนึกถึงความตายอยู่เสมอไม่ประมาทในความตาย ตอนนี้ท่านหมายเหตุไว้นิดหนึ่ง ท่านหมายเหตุไว้บอกว่ากรรมฐานนิมิตองค์แรก ได้ผล ให้ผลได้ดี องค์แรกนี่ผมไม่ทราบว่าองค์ไหนอ๋อท่านวงเล็บไว้ว่า อิติปิโสอิติปิโสเสเสอินี่นะกรรมฐานนิมิตอันแรก ให้ผลได้ดีเป็นเหตุให้ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ อาตีตังสญาณอนาคตังสญาณปัจจุปนังสญาณและยถากมตาญาณ หรือว่าที่ปัจจุบันญาณท่านมีแล้วแต่ตอนนี้ท่านไม่คล่องทำไมอย่างนั้น ท่านมีแล้วไม่คล่องถ้าเกิดคล่องขึ้นมาคือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็ได้แก่การระลึกชาติถอยหลังไปได้ไม่จำกัดระดับ ว่าสมัยก่อนในเวลาที่จะระลึกชาติเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ยากจริงๆมันเหนื่อยมันหนัก แต่ว่าเพราะว่าอิติปิโสวิเศษเสอิจึงคล่องตัวแล้ว การระลึกชาติปั๊บเมื่อไรก็ได้เอาชาติไหนก็ได้ จุตูปปาติญาณรู้จักคนตายและเกิดคนตายแล้วไปไหนนึกปั๊บรู้ได้ทันที เห็นคนและสัตว์ที่ปรากฏเฉพาะหน้าที่ว่าเดิมทีเข้ามาจากไหนมันรู้ได้ทันทีภาพปรากฏ อาตีตังสญาณรู้เรื่องราวในอดีตของคนและสัตว์ อนาคตังสญาณรู้เรื่องราวในอนาคตต่อไปของคนและสัตว์ ปัจจุบันนังสญาณรู้เรื่องราวในปัจจุบันของคนและสัตว์และพื้นที่เหมือนกัน ยถากรรมตายานรู้กฎของกรรมของคนและสัตว์ได้รับความสุขความทุกข์ก็อาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัย ท่านบอกว่ามันแจ่มใส แล้วก็แคล่วคล่องว่องไวดีมาก แต่กำลังใจของท่านบอกมันแจ่มไม่พอ นี่เล่นกับคนไม่พอนี่ก็ยากเหมือนกันไม่ยอมเชื่อตัวเองอยู่เสมอ สร้างความสงสัยเพื่อสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือว่าตลอดชาติในชีวิตของท่านนี่ท่านไม่ยอมจะมีความรู้สึกว่าตัวของท่านเป็นคนดี และสิ่งใดที่ได้มาแล้วนี้ท่านจะต้องพิจารณาเสมอว่ามันเป็นอุปาทานหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วก็ไปคุยว่าฉันได้ทิพยจักขุญาณจ้ะ ฉันได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณจ้ะ แล้วก็มามัวเมาไอ้หลบโมโทสันมีความรักความโกรธอิจฉาริษยาไม่ใช่อย่างนั้น องค์นี้มีหน้าที่อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาสงสัยตัวเองไว้เสมอเกรงว่าจะคบกับความชั่วเข้ามาไว้ ฉะนั้นเวลาได้อะไรท่านก็ไม่ยอมเชื่อตัวของท่านท่านต้องสอบสวนตลอดเวลา ต่อมาท่านบันทึกไว้ว่าในการต่อมากรรมฐานนิมิตที่ได้ไว้ ที่ได้ต่อมาก็ทำให้แจ่มใสชัดเจนมากขึ้น นี่ต้องพิสูจน์กัน ท่านบอกว่าอยู่ๆเราจะมานั่งเชื่อตัวเองอย่างนี้นะมันใช้ไม่ได้ มันต้องตรวจสอบกันอยู่เสมอเอากันทุกวัน ทุกวันทุกเวลาเวลาใดที่มีเวลาว่างต้องตรวจสอบ ท่านบอกว่าต่อมาก็มีรับสั่ง ว่าเมื่อเวลาของทั้งหลายเหล่านี้มาเธอดีขึ้นแล้วต่อไป เพื่อให้กรรมฐานทั้งหลายมันดีขึ้นไปกว่านั้น มันไม่ใช่ดีแต่ทิพยจักขุญาณอารมณ์ต่างๆให้ดีแจ่มใสผ่องใสขึ้น ก็ให้บำเพ็ญบารมี10ให้ครบถ้วน ให้มีกำลังใจของเธอเนี่ยทรงอยู่ในบารมี10ให้ครบถ้วนอย่าให้คลาด ถ้าจิตของเธอคลาดจากบารมี10อารมณ์มันจะเศร้าหมอง ความแจ่มใสของญาณและฌานที่จะพึงได้มันจะเศร้าหมองไปให้สังเกตไว้ แล้วก็นอกจากบารมี10และให้ตั้งอยู่โดยพรหมวิหาร4เป็นปกติ แล้วก็ใช้เจริญอสุภกรรมฐานเป็นปกติ ทั้งนี้ อภิญญาที่ได้ไว้จะแจ่มใสชัดเจนขึ้น และก็เคยให้อริยสัจไปแล้วทำไมอย่างนั้น อริยสัจนี่ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงสุด จงใช้อะไรอภิญญาก็ดี แล้วก็ บารมี10ก็ดี พรหมวิหาร4ก็ดี อาสุภกรรมฐานก็ดี มรณานุสติกรรมฐานก็ดีควบคู่กับอริยสัจสี่อยู่ตลอดเวลาย้ายคลาดจากจิต ทำได้ไหมล่ะ โอ้มองเวลาหมดเสียแล้วสินะ แล้วเป็นว่านับตั้งแต่ต่อนนี้ไปเรื่องของท่านผู้เฒ่านี่ผมจะไม่อธิบายอะไรมาก จะเล่าตะลุยแต่ขึ้นไปนั่งอธิบายอีก10 คัสเศษมันก็ไม่หมด เวลานี้ก็ปรากฏว่ามันก็หมดเวลาเสียแล้ว ก็ขอท่านหลายพยายามทรงกำลังใจของท่านตามที่ท่านมีกำลังใจอยู่ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาสู่กันฟังนี้ก็อย่าถือว่าจะต้องทำได้ทุกอย่าง เพราะว่ามันเป็นกำลังของแต่ละบุคคล ถ้ากับสิ่งใดได้เกินกำลังของเราเกินวิสัยของเรา ถ้าเราไปทำเข้าแทนที่มันจะดีมันก็กลับจะเลวลง ฉะนั้นขอบรรดาภิกษุสงฆ์และสามเณรทั้งหลายก็ตั้งอุบาสกอุบาสิกา จงตั้งใจไว้ว่าเราทำความดีเพื่อพระนิพพานกันเอาต่อจากนี้ไปขอทุกท่าน จงทรงกายตามอิริยาบถทั้งสี่ พิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์จนกว่าจะได้เวลาอันสมควรสวัสดี